สวัสดีครับผมธนากรเลี้ยงฤทัย รองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่ง ครับและมาพร้อมกับทีมงานนะครับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะศิรดาบุญยสุขานนท์นะคะผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองบ้านโป่งค่ะ
ค่ะศศินาศรีสำราญนะคะพยาบาลวิชาชีพประจำศูนย์บริการสาธารณสุขของกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบ้านโป่งค่ะ
สมหมายเครือนพคุณค่ะ พยาบาลวิชาชีพค่ะ จากเทศบาลเมืองบ้านโป่งค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำสถานที่ก็คือที่ศูนย์กีฬาเมืองบ้านโป่งซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งของเรานะครับซึ่งวันนี้ศูนย์กีฬาของเราเนี่ยกำลังจะแปลงสภาพนะครับ กลายเป็นที่รองรับผู้ป่วย จากสถานการณ์โควิด ที่เกิดขึ้นในอำเภอบ้านโป่งของเราได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ทางอำเภอบ้านโป่งได้จัดตั้ง โรงพยาบาลสนามไปแล้วหนึ่งแห่งนะครับก็คือที่
วัดป่าวิมุตติ
วัดป่าวิมุตติยารามนะครับซึ่งตอนนี้ จำนวนเตียงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเตียง
ค่ะ
ทราบก็ไม่เพียงพอนะครับ ทำให้วันนี้นะครับ ทางโรงพยาบาลทางอำเภอและทางเทศบาลเมืองบ้านโป่งเนี่ย ได้ประชุมปรึกษาหรือกัน
ค่ะ
ที่จะจัดตั้ง เดิมทีเราจะตั้งเป็น
ศูนย์พักคอย
นะครับ
หรือ Community Isolation หรือ ซี ไอ นะคะ
ครับแล้วระหว่างนั้นที่เราดำเนินการ
แต่ตอนนี้ ค่ะ
เอ่อ
ทางโรงพยาบาลบ้านโป่งก็ มีมติเสนอเข้าที่ประชุมนะคะว่าเราจะยกระดับจาก ซี ไอ เป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ
ครับ นะครับคือที่มาที่ไปของ ทำให้วันนี้เทศบาลเมืองบ้านโป่งนะครับโดยการนำของท่านนายกกฤษดาประดิษฐ์กุล ได้ พูดคุยกับทางนายอำเภอยุทธพรพิรุณสารนะครับแล้วท่าน ทางโรงพยาบาลบ้านโป่งนะครับและสสอบ้านโป่ง นะครับร่วมกัน จัดตั้งสถานที่แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลสนามอีกแห่งหนึ่งแห่งที่สองของอำเภอบ้านโป่งของเรานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดภายในนะครับก็จะให้ทางท่านผอ.ศิรดานะครับ ได้ช่วยแนะนำให้สถานที่ให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะก็จากด้านหน้าที่เห็นนะคะก็จะมีอยู่สองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือจุดรับบริจาคสิ่งของนะคะก็จะดำเนินการโดยเทศบาลเมืองบ้านโป่งส่วนด้านด้านด้านขวามือก็เป็นห้องของเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งบุคคลภายนอกก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่วันนี้เดี๋ยวจะให้พาชมสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่เราจะเปิดใช้บริการนะคะ
ครับ ครับ
เราเดินห้องด้านนี้ก่อนไหมคะ
ไป
ไปห้องจุดรับบริจาคของก่อนเลยค่ะ
ห้องบริจาค
เออ ค่ะนะถ้าลองช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าจุดนี้เป็นยังไงคะ
ครับและภายในนี้นะครับก็คือเป็นศูนย์รับบริจาคนะครับสิ่งของที่จะมาช่วยสนับสนุนงานภายในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้มีการรับบริจาคแล้วในเบื้องต้น โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆท่านนะครับ ที่ได้มาบริจาคอันนี้เป็นน้ำดื่มนะครับจากท่านสสอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับสสมุ่งของพวกเราและท่านยังได้บริจาค เครื่องกรองน้ำและพัดลมอีกนะครับและ นี่มีน้ำดื่มมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับ
เชิญเชิญด้านนอกเลยค่ะ อันนี้เป็นมุมที่รับบริจาคอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้ส่วนตัวมานะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นเชลฟ์ขายของนะคะ คือเดี๋ยวเราบริการให้ผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการเนี่ยฟรีค่ะนะคะ
ส่วนนี้ต้องขออนุญาตให้พี่หมอจิ๋มนะครับแนะนำนิดนึงเพราะส่วนใหญ่จะมาจากอสมในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งของเราได้
อ่าใช่ค่ะ
ใช่
ช่วยกันนะครับ
นะคะในวิกฤตเราก็มีโอกาสให้ทุกคนได้สร้างบุญกันนะคะพอทางกองสาธารณสุขประกาศไปว่าเราจะทำโรงพยาบาลสนามเราก็ขอบริจาคมาทุกคนก็ช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวรองเท้าสำหรับผู้ป่วยนะคะกาแฟโอวัลตินนะคะกระติกต้มน้ำร้อนเครื่องซักผ้าเรามีทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เครื่องอที่นอนหมอนผ้าปูเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าแต่ละที่มีอะไรบ้างน้ำดื่มนี้มาไม่ขาดสายเลยนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์จากราชบุรีเอทานอลนะคะก็มาสนับสนุนตลอดการบริการของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยต้องใช้เยอะมากนะคะส่วนอสมเราช่วยเต็มที่นะคะผ้าปูก็เย็บเองปลอกหมอนเราก็เย็บกันเองนะคะแล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็เครื่องผลิตออกซิเจนนะคะเราก็ได้มา สองถึงสาม เครื่องแล้วตอนนี้เป็นแปดเครื่องแล้วเนาะจากบุคคลภายนอกด้วยนะคะ
แต่เครื่องผลิตออกซิเจนเรายังไม่เพียงพอใช่ไหมครับยังต้องการเพิ่ม
ใช่ เห็น
อีกจำนวนมากนะครับ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องการถึงยี่สิบเครื่องด้วยกันเพราะว่าคนไข้จะมีอาการหนักก็อาจจะต้องดูแลไปที่เราเลยเพราะว่าโรงพยาบาลมีแค่หนึ่งร้อยสามสิบเตียงก็จะตอนนี้ก็ล้นแล้วนะคะ
ครับงั้นเดี๋ยวห้องนี้เดี๋ยวเราไป
ค่ะ ไป
เยี่ยมชมอ่ะ
ไปดู nurse station ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเหมือน nurse station นะคะซึ่งคุณหมอกับแพทย์พยาบาลแล้วก็จะดูแลคนไข้ใช้ห้องนี้ก็อาจจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปเพราะว่าเราจะต้องทำงานกับคนไข้ร้อยคนอย่างต่ำนะคะแล้วก็ด้านบนอีกถ้ามาอีกถึงสองร้อยเราจะต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้ความละเอียดในการดูแลคนไข้นะคะจึงไม่ได้ให้คนนอกเข้านะคะเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะคะอันนี้ก็ทางโรงพยาบาลได้มาติดตั้งระบบนะคะการดูแลคนการติดตามดูแลคนไข้แล้วก็มีกล้องวงจรปิดที่เราสามารถดูคนไข้ได้ห้องเล็กๆนะคะจำนวนสี่ห้องนะคะชั้นล่างชั้นล่างเรามีแผงควบคุมนะคะก็คือมีควบคุมชั้นล่างเราสามารถโฟกัสแล้วก็ย้อนดูเวลาได้นะคะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะแล้วก็ชั้นบนจอนี้ชั้นบนนี้คือก็มองเห็นหมดเลยนะคะแล้วก็ในบริเวณห้องน้ำบริเวณรอบๆนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แล้วก็มีไมโครโฟนนะคะสามารถพูดคุยได้นะคะให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างให้เราเพราะว่าคนไข้เนี่ยจะเป็นคนไข้สีเขียวเขาจะดูแลตัวเองได้เช่นทำความสะอาดห้องน้ำเช็ดถูพื้นเปลี่ยนผ้าปูที่นอนซักผ้าปูที่นอนให้เรานะคะ
ซึ่งตรงนี้นะครับท่านนายกกฤษดาประดิษฐ์กุลเนี่ยท่านได้ช่วยทุกอย่างเลยนะครับให้ทางเทศบาลเนี่ยได้ อำนวยความสะดวกเพื่อให้โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ได้รับความปลอดภัยนะครับในทุกๆด้านและเดี๋ยวห้องถัดไปเราจะไปดูด้านในและบริเวณนี้เจ้าหน้าที่เราอยู่นะครับแต่หลังจากนี้แล้วนะครับหลังจากที่เราส่งมอบสถานที่แห่งนี้ให้กับทางโรงพยาบาล ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ย โซนด้านในเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าไปละก็จะเป็นโซนของแพทย์พยาบาล ที่ทำงานกับผู้ป่วยนะครับซึ่งจะเป็นโซนอันตรายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ และบริเวณนี้ซึ่งเราเดินออกออกมาจากห้องเจ้าหน้าที่นะครับจะเป็นเขตบริเวณของโรงพยาบาลสนามศูนย์กีฬาเมืองคนงามเทศบาลเมืองบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับผมเห็นว่าเราจะมีเขต กั้นอย่างชัดเจนนะครับจะเป็นเขตอันตรายนะครับส่วนผู้ป่วยที่จะมาเข้าสู่ โรงพยาบาลสนามแห่งนี้จะมาได้อย่างไรเดี๋ยวผมขอให้ทางคุณสมหมายนะครับได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่จะมาอยู่ตรงโรงพยาบาลสนามนะคะจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวซึ่งจะได้รับการส่งต่อจากโรงพยาบาลคือได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาสู่ในในส่วนในส่วนของโรงพยาบาลสนามนะคะซึ่งจุดแรกน่ะจะเป็นทางเข้านะคะซึ่งผู้ป่วยทุกคนจะต้องมาผ่านตรงจุดนี้ค่ะค่ะเราจะมีล็อกประตูเรียบร้อยนะคะเราจะให้ผู้ป่วยเข้าไปในบริเวณนี้นะคะจุดแรกที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะคัดกรองนะคะ ตรงนี้จะมีทีมของของแพทย์พยาบาลอยู่เพื่อเตรียมจุดคัดกรองตรงนี้นะคะพอหลังจากจุดตรงนี้เสร็จเราจะไปจุดที่สองค่ะจะอยู่ฝั่งด้านด้านด้านตรงข้ามแต่ระหว่างตรงนี้นะคะเราจะมีช่องสำหรับรับอาหารด้วยช่องรับอาหารนี้จะเป็นจุดของผู้หญิงนะคะฝั่งนี้จะเป็นของผู้หญิงนะคะถัดมาเราจะเดินข้ามมาเราจะกั้นระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดเอ็กซเรย์ค่ะ พอคัดกรองเสร็จก็จะมาจุดเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็จะมีจุดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จุดรับอาหารตรงนี้เป็นจะเป็นของผู้ชายค่ะเราจะแยกกันอย่างชัดเจนนะคะค่ะ
ครับและหลังจากที่เราเข้ามาด้านในจากที่เราได้ ตรวจสัมภาระกันเสร็จแล้วเอ็กซเรย์เรียบร้อยนะครับด้านในเนี่ยจะเห็นว่าจะมีถังขยะนะครับซึ่งเป็นสีแดงอันนี้เป็นถังอะไรครับท่านผอ.ครับ
อ่าเป็นถังขยะติดเชื้อนะคะ เนื่องด้วยจากผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะคะ เป็นเชื้อไวรัสเนาะก็ทุกขยะทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำช้อนชามของผู้ป่วยเนี่ยถ้ามันเป็นแบบที่เป็นกล่องที่ใช้แล้วทิ้งเลยเนี่ยมันจะเป็นขยะติดเชื้อทั้งหมด ดังนั้นที่นี่นะคะก็จะมีขยะถังขยะสีแดงเนี่ยเพื่อรองรับขยะติดเชื้อ แต่เราจะพยายามนำขยะที่เป็นขยะติดเชื้อเข้ามาในโซนนี้ให้น้อยที่สุด เช่น ขวดน้ำพลาสติกเราก็จะไม่ใช้เราจะใช้เครื่องกรองน้ำนะคะ แล้วอาหารเนี่ยก็จะไม่ใช้ข้าวกล่อง จะเป็นอาหารที่ใช้ถาดนะคะคนไข้จะตักอาหารใส่ถาด แล้วก็ล้างถาดแล้วก็คว่ำถาด หรือว่าล้างแก้วเนี่ยเพื่อใช้ในครั้งต่อไป การที่จะเกิดขยะติดเชื้อในศูนย์ของเราเนี่ยก็จะลดน้อยลงค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับด้านในนะครับจะเป็นห้องพักผู้ป่วยนะครับครับและในส่วนนี้นะครับจะเป็นหน้าห้อง ผู้ป่วยหญิงนะครับซึ่งด้านในเนี่ยเราจะมีเตียงสำหรับผู้ป่วยอยู่เดี๋ยวเราเชิญไปชมด้านในต่อนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ เห็นว่าเตียงที่อยู่ภายในเนี่ยถูกจัดเรียงไว้อย่างเรียบร้อยแล้วมีจำนวนเตียงในห้องนี้ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดเตียงนะครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดเตียง
ซึ่งข้าวของทุกอย่างในในที่นี้นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆส่วนนะครับที่มาบริจาคนะครับอย่างเช่นเตียง
เตียง
ได้จากไหนมานะครับผม
เอส ซี จี Paper ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่นอนนะคะจากคุณชัยพร
เรืองวงโลดนะครับจาก
อ่า ร้านเรืองวัฒนาจำนวนหนึ่งร้อยชุด
ร้านเรืองวัฒนานะครับ ครับแล้วผ้าปูที่นอน
ค่ะ
หมอนค่ะจากร้านลุงฟ้าพม่า
กับปลอกหมอน จากร้านรุ่งฟ้านะครับ
ชัยกับซ้อขวัญค่ะ
ครับ แล้วจัดเอ่อเย็บเย็บจากอสมนะครับทีมงานอสมเราเย็บผ้าจาก จากร้านรุ่งฟ้านะครับ
ขาดตลาดเลยให้อสมช่วยเย็บนะคะ
ทีมงานเข้มแข็งนะคะอสมบ้านโป่งช่วยเหลือช่วยกันเย็บค่ะ
เย็บสองวันเสร็จนะคะร้อยชิ้นร้อยชุด
ครับ
แล้วก็มีผ้าห่มจากคุณสทธานินนะคะ
อันนี้ครับ ครับ และพัดลมอีกจากหลายๆท่านเลยนะครับที่ ร่วมกันบริจาคมาในครั้งนี้ต้องขอบคุณ ทุกท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน
ด้านนอกกันเลยค่ะ
นะครับในส่วนด้านหลังของห้องผู้ป่วยหญิงนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีเครื่องกรองน้ำ นะครับซึ่งบรรจุน้ำถังสองร้อยลิตรสองถัง นะครับเป็นระบบกรองน้ำที่ให้ทางผู้ป่วย ได้ใช้ดื่มกินและใช้ หุงข้าวหรือทำอาหารกันด้วยนะครับซึ่งเครื่องนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านสส อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับสสราชบุรีเขตสี่ของเรา นะครับ ตรงนี้เป็นการลดขยะอย่างหนึ่งที่ท่านผอ.ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเราจะลดการใช้ขวดน้ำซึ่งตรงนี้เราจะให้เอา
กระบอกน้ำแจกกระบอก
กระบอกน้ำของใครของมัน มามาใช้นะครับ ถัดมาจะเป็นที่บริการของ มุมกาแฟนะครับ
กาแฟ
โอวัลตินกาแฟเรามีพร้อมเลยนะครับ อ่านะครับ ด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำผู้หญิง เชิญ หมอจิ๋มอธิบายห้องน้ำผู้หญิงต่อนะครับ
นะคะห้องน้ำผู้หญิงเราแบ่งเป็นสองส่วนนะคะเป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะคะเราจะมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดห้องนะคะแล้วเราก็มีเครื่องซักผ้าบริการนะคะโดย คุณพนาลีนรจิตนะคะก็คือบริจาคมาให้เห็นว่าจำเป็นนะคะเราก็จะเอาไว้วันที่คนไข้ออกนะคะเราจะให้เขาซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะไว้เลยเพราะเราจะไม่ให้เอากลับบ้านนะคะพอซักแล้วก็ตากด้านหลังเรามีราวตากผ้านะคะ เราก็ เป็นการรีไซเคิลนะคะถ้าเราให้เขาเอากลับไปเราก็จะไม่สามารถที่จะคงจะซื้อมาไม่ได้นะคะ
ว่าเชื้อโควิดเนี่ยเราซักแล้วใส่ไฮเตอร์แล้วก็ตากแดดเชื้อก็จะ
ใช่ ตากแดด ใช่ เชื้อก็ตายแล้วนะคะ
หมดไปนะคะ
ก็เป็นการที่ให้เขาให้คนไข้ช่วยเหลือตัวเองด้วยเพราะคนไข้สีเขียวเนี่ยดูแลตัวเองได้เหมือนปกติเลยนะคะเหมือนเหมือนคนเราปกติเลยเพียงแต่ว่าเขาสามารถแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้อันนี้ก็คือโซนห้องน้ำหญิงนะคะ เอ่อเป็นสำหรับห้องส้วมอะนะคะสามสี่ห้าหก สิบสิบห้องนะคะแล้วก็มีอ่างล้างมือเราจะเตรียมอุปกรณ์น้ำยาล้างจานแล้วก็ อุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ขัดห้องน้ำที่ถูพื้นอะไรต่างๆไม้ถูพื้นนะคะไม้กวาดต่างๆให้เขาดูแลตัวเองได้นะคะบริเวณนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ได้เข้ามานะคะเข้ามาที่จำเป็นเท่านั้นนะคะเช่นมาเอ็กซเรย์มาเจาะเลือดหรือว่าเออมีกรณีฉุกเฉินซึ่งเราจะต้องมารับเขาไปโรงพยาบาลอะไรเช่นนี้ซึ่งจะไม่ได้เกิดบ่อยนะคะแต่ที่เหลือกิจวัตรประจำวันเขาสามารถทำได้เองหมดเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สำหรับ ผู้ป่วยเมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็เป็นจุดล้างล้างภาชนะนะคะเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้เราจะต้องพึ่งพาตัวเองก็คือจะต้องมีจุดล้างจานนะคะล้างจานเสร็จเราก็จะมีจุดสำหรับคว่ำภาชนะต่างๆอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆน้ำยาน้ำน้ำยาล้างจานฟองน้ำต่างๆเดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมให้ตรงจุดนี้ก็คือคว่ำคว่ำได้เมื่อแห้งแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บแล้วก็เพื่อไปไว้ใช้นะคะช้อนแล้วก็มีถาดจะเป็นถาดหลุมอะค่ะของในในส่วนของบ้านนะคะ ใช่ค่ะส่วนตรงจุดตากผ้า เราก็จะมีด้านหลังอะค่ะสำหรับเป็นราวตากผ้านะคะให้ให้สำหรับผู้ป่วยที่ที่มีผ้าที่ต้องต้องการจะจะ ตากเอออยู่ยาวหลายวันเอาผ้ามาไม่พอเราก็จะมีทำราวแขวนไว้ให้นะคะตรงจุดนี้ค่ะก็เป็นการบริการให้กับผู้ป่วยนะคะที่มาแล้วจะได้มีเสื้อผ้าใช้ได้เพียงพอนะคะค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นการกั้นนะคะกั้นระหว่างเลยผู้หญิงกับชายอย่างชัดเจนเนาะแต่ก็จะมีหน้าต่างไว้สำหรับเพื่อ
สื่อสารกันได้ <laughs>
สื่อสารกันได้ค่ะก็จะมีอุปกรณ์เหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ
ครับและตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของอาคารนะครับซึ่งโซนฝั่งนี้ของอาคารเนี่ย เดิมทีจะเป็นห้องปิงปองนะครับแต่ตอนนี้เราแปลเปลี่ยนห้องปิงปองแล้วเป็นห้องพักผู้ป่วยเพศชายของผู้ชายนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ซึ่งห้องพักผู้ป่วยผู้ชายเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสี่สิบสองเตียงนะครับในในห้องนี้ และในห้องนี้ท่านนายกกฤษดาประดิษฐ์กุลนะครับได้ นำกระจกส่วนหนึ่งออกและเอามุ้งลวดมาติดแทนซึ่งจะช่วยในการระบายอากาศให้ทางผู้ป่วยได้พักอาศัย จะได้ไม่ร้อนไม่แออัดกันนะครับครับ ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่รองรับผู้ป่วยเพศชายเหมือนกันซึ่งจะเป็นผู้ป่วยที่เราสำรองไว้สำหรับผู้ป่วยในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งของเรานะครับซึ่งภายในเนี่ยจะมี เตียงที่รองรับผู้ป่วยได้ ทั้งหมดเอ่อสิบสองเตียงนะครับอยู่ภายในบริเวณนี้ ข้าวของเครื่องใช้ก็เช่นกันครับเหมือนกันทุกห้องก็คือได้รับการบริจาคจาก พี่น้องในอำเภอบ้านโป่งของเราออกมาขอบคุณครับครับและนี่เป็นอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องพักผู้ป่วยเพศหญิงที่เราสำรองไว้สำหรับคนในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งของเรานะครับซึ่งภายในจะมี อยู่แปดเตียงนะครับผมด้านในนี้ ที่นอน ส่วนหนึ่งหนึ่งร้อยชิ้นนะครับได้รับบริจาคมาจากร้านแสงฟ้าเฟอร์นิเจอร์ทั้งที่นอนและก็หมอนนะครับทาง พี่หลังและก็พี่จิ๋วนะครับให้การช่วยเหลือมาเป็นอย่างดีทุกๆครั้งนะครับขอบคุณมากครับและตอนนี้เรากำลังที่จะเดินขึ้นมาชั้นสองของอาคารนะครับ ซึ่งเราได้ทำชั้นสองเนี่ยเป็นที่สำรอง สำหรับเตียงผู้ป่วยอีกอีกอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เรารับบริการถ้าชั้นล่างเต็มนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเตียงเต็มเนี่ยเราจึงจะขึ้นมาชั้นสองในชั้นสองเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนกันก็คือฝั่งชายและฝั่งหญิงนะครับผมซึ่งฝั่งละเจ็ดสิบห้าเตียง รวมทั้งหมดจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนะครับในการรองรับผู้ป่วย ในที่นี้นะครับครับทั้งหมดนี้นะครับโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองของอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีคือศูนย์กีฬาเมืองคนงามเทศบาลเมืองบ้านโป่งแห่งนี้จบถึงตรงวันนี้ก่อนที่จะส่งมอบ ได้ดำเนินการก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกกฤษดาประดิษฐ์กุล นายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่ง ท่านนายอำเภอยุทธพรพิรุณสาร นายอำเภอบ้านโป่ง ท่านผอ.รุจิดาเข็มเพชรผอ.โรงพยาบาลบ้านโป่งท่านสสอและอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือท่านสสอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรราชบุรีเขตสี่ของเราที่ได้ให้การช่วยเหลือ มาเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องและทุกๆงานและในครั้งนี้ท่านได้บริจาค สิ่งของและโทรพูดคุยสอบถามความเป็นมาของ การดำเนินการในครั้งนี้ อย่างต่อเนื่องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ